บริษัทฟิตเนสไทยแลนด์สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้ลูกค้าต้องการดูเครื่องออกกำลังกายตัวไหนของเราดีคะ
อืมพอดีไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยค่ะแต่ว่าอยากจะมีเครื่องออกกำลังกายเนี่ยไปไว้ใช้ที่บ้านนะคะก็เลยอยากจะให้เซลล์ช่วยแนะนำ ให้หน่อยค่ะว่าเออแบบไหนน่าเล่นหรือว่าแบบไหนน่าใช้บ้าง
งั้นดีเลยค่ะทางเรานะคะมีบริการทดลองให้ลูกค้าทดลองสินค้าจริงเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูผลิตภัณฑ์กันค่ะ ถ้าวันนี้นะคะเราก็จะแนะนำเป็นตัวลู่วิ่งตัวนี้นะคะเพราะว่าลู่วิ่งตัวนี้สามารถบริหารได้ทั้งร่างกายเลยนะคะคนแก่หรือว่าเด็กก็สามารถใช้ได้นะคะโดยการเดินเบาๆคนท้องอะค่ะแล้วก็เหมาะกับช่วงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นยุคโควิดนะคะเพราะว่าถ้าสมมติไปเจอคนข้างนอกเนี่ยที่ฟิตเนสเนี่ยจะเจอคนเยอะอะค่ะมันเสี่ยงต่อการเป็นโรคนะคะเราก็ให้ลูกค้าได้ทดลองได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะเปิดเครื่องด้านนี้เลยนะคะ จะมีเวลาบอกก่อนเริ่มเครื่องนะคะเพื่อเตือนว่าเครื่องจะเริ่ม ให้ไม่มีอันตรายนะคะเราสามารถปรับระดับนะคะ เพื่อที่ความเร็วถ้าลูกค้าจะวิ่งวอร์มนะคะลูกค้าก็ระดับสามนะคะถ้าลูกค้าจะวิ่งในความเร็วปานกลางเนี่ยลูกค้าก็มากดที่ระดับหกค่ะแต่ถ้าลูกค้าอยากวิ่งแบบเร็วๆนะคะลูกค้าก็มากดที่เก้าค่ะหรือลูกค้าสามารถกดเลือกปรับเวลาเองได้ในตรงนี้เลยนะคะว่าระยะความเร็วได้ตรงนี้เลยนะคะ เครื่องก็จะบอกว่าเราเนี่ย ผ่านแคลอรี่ไปเท่าไหร่แล้วนะคะดูได้จากตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการปรับความชันของเครื่อง ลู่วิ่งนะคะว่าเราจะให้มันสูงหรือว่า ให้มัน เผาผลาญมากแค่ไหนนะคะ ลู่วิ่งของเรายังมี คลายความแบบว่าเผื่อลูกค้าวิ่งไปแล้วเบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมี ฟัง YouTube หรือว่าดูหนังไปได้นะคะลูกค้าเชื่อมต่อตรงนี้แล้วก็จะปรับเสียงได้ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถประหยัดพื้นที่ได้เวลาลูกค้าเล่นเสร็จนะคะตัวนี้มันสามารถยกขึ้นเก็บได้นะคะ เพื่อประหยัดพื้นที่ใช้สอยนะคะ เวลาลูกค้าเอาลงลูกค้าก็ ใช้เท้านะคะแล้วก็มันก็จะลงเองอัตโนมัติอย่างนี้เลยค่ะสะดวกใช้ง่ายมากค่ะ หยุดเลยอพอลูกค้าได้ทดลองเครื่องนี้แล้วเนี่ยลูกค้ารู้สึกชอบหรือสนใจมากไหมคะ
ดีมากเลยค่ะเออตอบโจทย์มากเลยแต่ว่าราคาเนี่ยต้องสูงมากแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องราคาเลยนะคะเพราะเครื่องนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน ค่ะแต่เราลดเนี่ยไม่ลดแค่ห้าสิบนะคะเราลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คุณลูกค้าไปเลยค่ะเหลือราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทยังไม่พอนะคะเราจัดส่งฟรีค่ะลูกค้าจะอยู่ชั้นไหนหรือว่าอยู่ลำบากแค่ไหนเราสามารถจัดส่งให้ลูกค้าถึงที่ได้เลยค่ะและตัวนี้นะคะก็ยังรับประกันห้าปีค่ะ เปลี่ยนเครื่องให้ทันทีเมื่อเครื่องเสียนะคะภายในระยะเวลาห้าปีหลังจากนั้นเป็นการซ่อมให้ค่ะ นำเข้าจากประเทศอเมริกานะคะเออคือคุ้มเรารับประกันว่าคุ้มแน่นอนค่ะกับราคาที่ลูกค้าจ่ายไปค่ะ แล้วก็ยังดีต่อสุขภาพลูกค้าด้วยค่ะ
โอเคค่ะ รับค่ะ
งั้นลูกค้าจ่ายเป็นบัตรเครดิตไหมคะ เพราะตอนนี้เรามีโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ งั้นลูกค้ารับเป็นเครื่องนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำเรื่องเอกสารการซื้อขายกันเลยนะคะ
ได้เลย
แล้วก็เดี๋ยวไปจัดเตรียมของแถมที่เราจะมอบให้กับลูกค้านะคะเออลืมบอกลูกค้าไปนะคะว่าเครื่องนี้มีกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองจุดห้า แรงม้านะคะ เผื่อว่ามีคนอื่นมาเล่นแล้วเขาสนใจอะค่ะ ช่วยลูกค้าแนะนำด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ